สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ วันนี้ผมก็ได้มีเวลาว่างนะครับ มาชมฟาร์มลุงเขียว KK ฟาร์มนะครับนี่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมครับมาชม ฟาร์มของลุงเขียว KK ฟาร์มนะครับนี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับนี่ วันนี้มีโอกาสมาไลฟ์สดครับ วันนี้ เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ครับไปเข้าศูนย์รีดนะครับ เดี๋ยวจะพาชมแม่วัวสวยๆนะครับ รู้สึกว่าแกจะมีตัวเปิดราคาเหมือนกันนะครับนี่ มีหลายตัวครับ แม่วัว ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นครับนี่ โอ้ นี่ครับดูบรรยากาศครับนี่ นี่ครับบรรยากาศสวยๆครับ นี่ ไงครับนี่ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนี่ เดี๋ยววันนี้พาชม วัวเลือดร้อยเลยครับ สวยๆทั้งนั้นครับของลุงเขียวนะครับนี่ลุงเขียว KK ฟาร์มครับ โอ้ นี่กำลังนอนอยู่ครับ ก็ตัวนี้ใหญ่มาก นี่ กำลังนอนอยู่ครับยังไม่ลุกเลย เดี๋ยวไปดู นี่ สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มลุงเขียว KK ฟาร์มครับ พาท่านผู้ชมมาชม ฟาร์มของลุงเขียวครับ โอ้แม่ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้แม่นี้ครับ กินอิ่มแล้วนอนเลย นอนสบายเลย
วัวหนูชื่ออะไร วัวหนูชื่ออะไร หนูไม่สาวหนูชื่ออะไร
ซูเปอร์แบ็ค
จูนอ่ะ นี่ชื่อจูน
นี่
ไอ้นั่นชื่อมะลิไหมเนี่ยไอ้นี่ไม่ชื่อมะลิเลยนี่
โอ้ ชาโลเล่ครับ
ไอ้นั่น
ตัวนี้ท้องหรือยังลุงนี่
ท้องแล้ว
ท้องกับตัวไหนครับนี่
ใครแยกเพศชโน
น้ำเชื้อนอกครับนี่ โอ้ ใส่บิ๊กบิ๊ก เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้เข้าไปเลย
<laughs>
กินเดิม กินเดิมตั้งคือว่า
อ่ะขออนุญาตครับ
จนเลยเวียนหนอ จนเลยเวียนหนอ
นี่ โอ้ หนามากเลยเนี่ย
หนู ชื่ออะไรนะไอ้นี่ชื่ออะไร
โอ้
อันนี้ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ดูแข้งขาครับ
ชื่ออะไรวัวชื่ออะไรตัวหลังนี่นะอยากรู้ไอ้ตัวหลังชื่ออะไร ชื่อสำลีไหมตัวนี้ชื่อสำลีไหม
อันนี้ลูกตัวไหนลุง
ตัว19/5
ลูก 19/5 โอ้
ไอ้สองตัวนั้นลูกเอ็กซเรย์น่ะ
ไหนครับ
นั่นน่ะ
นี่นอนเนี่ยนะ เดี๋ยวพาชมนี่ครับลูกเอ็กซเรย์825
ใช่ลูกอ่ะ อันนั้นลูกออกฟอร์ดไอ้ตัวนอนทางนู้นลูกออกฟอร์ด
นี่
แต่ตัวแต่นู้นติดว่า ตามนี้ก็กล้องหน่อย
<laughs> ไอตัวนี้ลูกเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ทั้งสองตัวเลย
เอ็กซเรย์ทั้งสองตัว ฟาด ดูครับลูกเอ็กซเรย์825ครับ
เอ็กซเรย์
โอ้โห ในข้อนี้มีเปิดราคาไหมลุง
เปิดทุกตัวนั่นแหละ
เปิดทุกตัวเลยเหรอ
แต่วงที่ไม่เปิดมันก็เดี๋ยวเขาจะว่าเรา
<laughs> เอา ท่านใดที่เข้ามาแล้วเอาจะเปิดราคาเลย ลุงก็บอกว่าเปิดราคาทุกตัวเลย อันนี้ ทายาทเอ็กซเรย์825ครับ โอ้
ยังไม่เป็นอะไรเลย
เอ็กซเรย์825ครับนี่ แบรนด์ลุงเขียวครับ KK ฟาร์มครับ เป็นทายาท
นี่ก็ผู้5 เดือน
เอ็กซเรย์825ครับนี่
โตวะ
ตัวนี้นี่ทายาทบิ๊กบุรีรัมย์ครับนี่ ดูครับ โอ้เจ้าดำครับ ทายาท บิ๊กบุรีรัมย์ โอ้ดูกล้ามเนื้อหนังครับ
เรียนมาลีเลย มาลีว่า ร้านเก็บกันไม่ได้
เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ไม่อยู่ครับวันนี้ครับ ไปเข้าศูนย์รีดครับอยู่รัตนบุรีครับ โอ้ดูตูดไปก่อนครับ
ไปเรียนไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมลูกไปไหม โน่ โน่ ไอ้เป็นไม่เรียนไอ้เป็นมันไม่เรียนพี่เองไปเรียน ไปเรียนกับเป็นไหมล่ะ ไปไหมล่ะ
นี่
ฮะ หนูไปเรียนไหม
สวยๆงามๆครับ
หนูไปเรียน ABC ไหม
โอ้ตัวนี้ครับดูครับ
เรียนไหม ไหนเป็น ABC อ่าน ABC เป็นไหม ฮะลองท่องให้ดูดิลองท่องให้ลุงดูดิ ลองท่องให้ลุงดูดิ ABC ดิ เร็ว
ทายาทบิ๊กบุรีรัมย์ อายุขวบกว่าครับ
ไปกับไหมไปกับไหม ไปกับลุงไหม ไปกับลุงไหม ไอ้ลุงมีพี่ดิ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่
นะ พี่ไปหาพี่ใคร
เหลือตัวเดียวครับ
เอา
เป็นทายาทบิ๊กบุรีรัมย์ครับของลุงเขียวครับ โอ้ดำมิดเลยครับนี่ตัวนี้
จังเคยมา